ชุ่มฉ่ำมาก สมองแสนหอมหวานอ้าว
ที่รักจ้าหนูทำอะไรเนี่ย
กินขนมไงครับ
ไม่ ไม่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 ตายแล้วไปไปไปพ้นเลยไป
เดี๋ยวผมอธิบายได้ ก๊อกก๊อก
ใครกันเนี่ย
Trick or treat หลบไป Trick or treat
โอ้ได้เลยจ้าเอานี้นะ
เฮ้ยได้ไงเนี่ย ขอบคุณบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไงได้ล่ะ อีกแล้วสินะอดขนมตลอดเลยทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้เนี่ย หรือพอหน้าตาฉันใครจะรู้เลยเนี่ย โอ้ใช่ หนังสือพวกนี้ให้คำตอบกับฉันได้ อย่างเล่มนี้ไง มันเขียนว่าฉันต้องมีผิวที่ดีก่อน ผิวดีเหรอต้องมีผิวดีเหรอเอาล่ะมาลองกันดีกว่า มาพยายามเอาผิวที่ตายแล้วออกกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาออกมามากเกินไปต่อมันกลับมาหน่อย โอ้รู้สึกขันนิดๆแฮะ มันแดงมากเลยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ฉันต้องแก้ไขมัน นี่แหละผิวที่ฉันชอบ ไม่ไหวแฮะอันนี้ก็ด้วย ไม่อันนี้ดูดีนะ แย่ดูดีกว่าเยอะเลย มาลองดูกัน กดลงไปนิดหน่อยและจากนั้น รู้สึกแปลกๆแฮะ ฉันว่ามันกลับหัวละไม่ได้การละ ฮะได้ผลไหม ว้าวได้ผล แล้วไงต่อ ผมเหรอน่าสนใจนะ โอเคทรงนี้เนี่ยไม่ไหวเลย อ่อยไหนดูซิตัวอะไร อร่อย ใช้หวีน่าจะดีขึ้นนะ โทษทีนะพวกออกไปจากผมฉันเถอะ ไม่ใช่เค้ก กลับมานี่ โอ้กลับมาแล้ว มาต่อกัน เฮ้ยเนี่ย เย้ยไม่เอาหน้าเลยเนี่ย โอ้โห ให้ตายสิ ฮะหักซะแล้ว สงสัยต้องใช้วิธีอื่นแทน เฮ้ยแกมาได้จังหวะพอดีเลย มาหวีผมกันดีกว่าพวก ตอนนี้ผมฉันทั้งนุ่มและสลวย ขอบคุณนะ น้องทางยินดีสุดหล่อเข้ามานะ ต่อไปมันบอกว่าฉันต้องมีผมสีบลอนด์เอาล่ะเดี๋ยวดูซิมีอะไรใช้ได้บ้าง มาหาพ่อมา แจ๋วเอาล่ะมาลุยกัน เทมันลงไป ทั้งหมดเลย ขอบใจ ทีนี้ก็เอามันมาหวีบนเส้นผม ค่อยๆหวีนะแบบนั้นแหละ เล่น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันแสบมากเร็วเข้าเร็วเข้า เบื่อกันรอจัง เวลาเดินให้เร็วขึ้นอีกหน่อยไม่ได้เหรอ แบบนั้นแหละ ทีนี้มาดูกันว่าเป็นยังไง อู้ไอ้น้ำ เป็นสีบลอนด์แล้วสุดยอด แล้วไงต่อ ชุดสีชมพู ฉันทำอะไรกับเสื้อตัวนี้ไม่ได้แล้ว และตรงนี้ทุกตัวเป็นสีดำ แต่ฉันว่ามีวิธีแปลงโฉมอยู่นะ เอามาใส่ตรงนี้ให้หมด แล้วเพิ่มสีชมพูบาร์บี้ลงไป เอาล่ะสาวน้อยแบ่งปันสีชมพูให้ฉันหน่อยนะ ทำได้ดีมากเลยฉันละซาบซึ้งสุดๆ ขอบคุณนะบาร์บี้ ต่อไปตาแกแล้วไดนาไมต์ใส่ลงไปแล้วหลบ <laughs> ว้าวเลิศไปเลย เยี่ยมมันได้ผล มาใส่มันกัน แจ๋วดูหล่อขึ้นเลย ตอนนี้ฉันเหมือนคนแล้ว เกือบเหมือนน่ะ แต่มือฉันสกปรกมากเลย ทำไงดีนะ อีเคยขยง ฉันว่าเราควรเริ่มจากผีที่ตายแล้ว โอ้ยแบบนี้ใช้เวลานานเกินไป ภาชนะนี่ช่วยได้นะ อี เลิศเลย โอ้ไม่นะมือฉัน อู้ตกใจแทบแย่เนี่ย ดูดีมามากเลย ฉันเหมือนเคนแบบสุดๆ แต่ฟันของฉันยังไม่ perfect ขนาดนั้นน่ะ ใช่แล้วฉันไม่ได้แปรงฟันมาเป็นชาติแล้วล่ะ แต่เราจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ โดยจนนี้การแปรงฟันจะง่ายมาก เจ๋ง ใส่มันในปากจากนั้นกดปุ่ม โอ้แบบนี้ไม่เลิศเลยแต่หวังว่าจะได้ผลลัพธ์คุ้มค่านะ ฟันฉันทุกทีเลยเหรอ เดี๋ยวต้องรีบแล้วต้องแก้ไขมัน อ๋อของคุณยายเหรอโอ้คุณยายเคยช่วยฉันหลายเรื่องเลย ไม่ใช่นี่ นี่ก็ไรประโยชน์ ยายอยู่นี่ไง
สวัสดีหลานรัก
สวัสดีครับยายจะเป็นอะไรไหมถ้าดู ผมจำได้ว่ายายมีสิ่งที่ผมกำลังต้องการตอนนี้ นี่อยู่นี่ไง
ไอ้หลานเนี่ยเอาคืนมานะ
โทษนะครับยาย โอ้ฟันใหม่มาแล้วเยี่ยม เสร็จครบทุกอย่าง เหลือแต่ ตาสีฟ้า และสีตาฉันก็ไม่ได้ใกล้เคียงเลย เอาล่ะมาวันออกกัน โอ้ย นี่ไงล่ะ ได้เวลาเปลี่ยนสีตาแล้วเด็กๆใส่มันลงไปตามด้วยสี อยู่ไหนเนี่ย เออนี่ไง มาเพิ่มสีกัน และทำการคนด้วยไฟอ่อน กลิ่นหอมเชียว ได้แล้วล่ะ นี่แหละที่ฉันต้องการ มาลองใส่กัน ว้าวเลิศไปเลย แจ๋วตอนนี้ฉันคือเคนแล้วฮะ นักเรียนใหม่งั้นเหรอ เธอน่ารักจัง ขอคิดแป๊บนะ ฉันมาแล้วจะทำเค้กที่เหมาะกับเธอ เธอจะต้องชอบมันแน่ๆเพิ่มสีแดงเล็กน้อยเพื่อแสดงความรักของฉัน ไม่มีทางที่เธอจะไม่เดทกับฉันแน่ๆ เฮ้ยบาร์บี้ อยากไปเดทกับฉันไหม
เด่นเหรอ กับนายอะนะ
ใช่เธอคิดว่าไงโอ้ย โอ้ย สรุปไปเดทกันไหม
ตลกชะมัดเลย <laughs> บาย
แต่นี่ไม่ใช่มุกนะ เธอชอบแวมไพร์งั้นเหรอ แล้วฉันจะทำยังไงดีโอ้ ยอมแพ้ไปซะเลยดีไหมนะ แต่เธอสวยมาก เธอไม่มีทางออกเดทกับฉันแน่ โดยเฉพาะฉันไม่ใช่แวมไพร์ อะไรน่ะ นี่คือรายการแปลงโฉมเป็นแวมไพร์นี่เอาล่ะเราทำตามนี้สินะ ผิวซีดโอเค ไม่มีอะไรที่การแต่งหน้าแก้ไขไม่ได้ พาเลตหลากสีเหรอ พี่โก้ ฮะ สีขาวหายไปได้หมดเนี่ย ให้ตายสิฉันเจอปัญหาแล้วล่ะ วิธีการกำจัดสิวเหรอ ฉันไม่ต้องใช้มันหรอกแต่ ดูสักหน่อยก็ไม่เสียหาย <laughs> เดี๋ยวนะจู่ๆก็ปิ๊งไอเดีย ได้ผลไหมนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ผี ฉันเองเหรอ เป็นเพราะฝุ่นเหรอเนี่ย ก็ดูดีอยู่นะ เฮ้ขอบใจ ว้าว ขอบคุณ อย่างแรกเสร็จแล้ว รู้สึกดีจริงๆที่ได้ขีดฆ่ามัน ต่อไปก็เคี้ยว ต้องทำยังไงถึงมีเขี้ยวล่ะเนี่ย แต่ให้มันพายกัดฉันหรือเปล่า แต่มันก็เสี่ยงเกินไป โอ้ฉันทำเองก็ได้นี่ มาลงมือกันเถอะ ต้องดูดีๆให้ขนาดมันพอดี และพวกมันต้องแหลมด้วย โอ้เยี่ยม ฉันดูเป็นไงบ้าง ไม่ได้เรื่องอ่ะ โอ้พักสักหน่อยแล้วกัน แปลงโฉมนี่มันยากจัง เดี๋ยวนะ มาฝรั่งเหมือนดินน้ำมันเลย ฉันใช้มันทำเคี้ยวได้ และส่วนที่ดีที่สุดคือ พวกมันอร่อย ทีนี้เรามาเริ่มปั้นกันเลย นี่ จะได้แล้ว ได้เวลาใส่มัน เจ๋ง จะชอบลุคมาฝากของฉันแฮะ จะดูดีขึ้นเยอะเลย แต่มาทดสอบกันก่อนว่าใช้ได้ไหม โอ้ยฟันฉัน แย่แล้ว เกือบไปแล้ว ไม่เอาแอปเปิลแล้วล่ะ ทีนี้ยังไงต่อ ต้องเปลี่ยนทรงผมสินะ เสยผมดีไหมเนี่ย แล้วหัวยุ่งๆล่ะ ไม่ไหว แล้วถ้ายุ่งกว่านี้ล่ะ ไม่ได้เลย โอ้ฉันมีเจลกับ glitter นี่นะ ฉันสามารถใช้มันสร้างลุคที่โดดเด่นได้ ขั้นแรกบีบเจลผมลงในชาม บีบลงให้หมดขวดเลยนะ จากนั้นใส่ glitter สีแดงลงไป จะใส่มากแค่ไหนก็ได้เลย แต่สำหรับฉันนะฉันจะใส่ให้หมดขวดไปเลย คนจะได้เห็นฉันเปล่งประกายตั้งแต่หน้าปากซอย เหมือนที่แวมไพร์เป็นไงล่ะ มาลองกันเถอะ ฉันจะเสยผมให้ได้ลุคสุดคลาสสิก ว้าวหล่อเท่ glitter ที่ทำให้ทุกอย่างดูเข้ากันได้หมดเลยจริงๆ <laughs> ดูฉันสิชอบฉันหรือยัง <laughs> โอ้มันติดอะเจลนั้นใช้งานได้ดีจริงๆ แต่จะไปไหนมาไหนแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉันต้องจับมือกับบาร์บี้อยู่ ไม่เอาแน่โอ้ย โอ้ <laughs> มาลุยกันต่อ ฉันต้องเปลี่ยนชุดด้วย มันพาสเทลเกินไป นี่ไม่ใช่แวมไพร์ ไหนดูหน่อยสิว่ามีอะไรบ้าง มีแต่สีหวานๆทั้งนั้นเลย ไม่ เสื้อโปร่งฉัน ไม่ นี่เหรอ ไม่ ทำไมมีแต่สีชมพูเนี่ย โอ้ สีนี้แหละ ฉันจะใช้มันได้ แค่ต้องทำการแปลงโฉมมันนิดหน่อย ฉันจะทำให้มันเป็นเสื้อยืด ต้องใช้เวลาสักหน่อย ข้ามไปเลยแล้วกัน ว้าว สีสวยจัง อะไรเนี่ย ถ่านเหรอ ใครเอามาใส่น่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันใช้ประโยชน์จากมันได้ ทามันลงไปบนแจ็คเก็ตสีชมพูจะได้เป็นสีดำ ฉันชอบสีชมพูนะ แต่มันไม่เข้าแล้วนะ แจ๋ว อุ้ย ไม่ใช่สีนี้ โอ้ ฉันจะทาสีแดงให้มัน ขอบคุณนะเคน ได้เวลาแปลงโฉมแล้ว ลุยเลย นี่ไม่ใช่เวลาของสีชมพู ต้องระวังอย่าให้เลอะด้วย จากนั้นมาใช้แปรงกัน ฉันไม่อยากให้แม่ต้องมาทำความสะอาดนะ เสร็จแล้ว แจ๋ว พร้อมถ่าย close up แล้ว หลังจากได้เดทกับบาร์บี้แล้วฉันจะเป็นนายแบบได้เลย วันนี้เหนื่อยจริงๆ โอ้โอ้ฉันนั่งทำอะไรเนี่ย สีเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันลืมเก็บมัน เธอสวยมากเลย อุ๊ยโอ้ยิ้มของฉัน โอ้ฉันยังต้องแต่งหน้าอีกนี่แน่ แต่ฉันไม่มีเครื่องสำอาง ใช้อมยิ้มแทนแล้วกัน แต่ใช้แต่งหน้านะไม่ได้กิน เป็นสีที่ perfect เลย ฉันจะทามันลงบนเปลือกตาและปากของฉันทาดา ใครอยากโดนกัดบ้าง การแปลงโฉมเสร็จแล้ว ฮะโน้ตเหรอ ฉันต้องอบเค้กให้บาร์บี้ ไม่ยากหรอก ฉันเก่งอยู่แล้ว มาเริ่มกันที่แป้ง จากนั้นก็ไข่ ตอกลงในชาม ได้เวลาผสมมันแล้ว ว้าวแป้งกระจายเต็มไปทั่วเลย ตอนนี้แหละใช้วิปครีมเพิ่มลงไปเลย เค้กเสร็จแล้ว มาถึงขั้นตอนสนุกกันแล้วตกแต่งเค้ก มาเริ่มกันที่โรยน้ำตาลดาวลงไปเพราะบาร์บี้เป็นดาว ได้เวลาเติมช็อกโกแลตไซรัปแล้วฉันใช้มันเพื่อเพิ่มความน่ากลัวแต่เพราะฉันชอบมันด้วย ฉันอยากเอาไปอวดบาร์บี้แล้วโอ้ฉันมั่นใจว่าเธอต้องชอบแน่ฉันหมายถึงใครจะไม่ชอบช็อกโกแลตกันล่ะ ว้าวฉันให้10 เต็ม 10ไปเลย คุณเห็นด้วยไหม อย่างสุดท้าย ลืมเครื่องประดับไม่ได้เด็ดขาด มันทำให้ลุคสมบูรณ์มากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันพร้อมแล้ว อุ้ยเกือบลืม
อืม
เดินหน้าลุย งานบาร์บี้
ว่าไงอะ
เธออยากไปเดทกับฉันไหม
เดทกับนายเหรอ
ใช่
นายอยากไปเดทกับฉันเหรอ
ใช่แน่นอน
อี ฉันไม่ชอบแวมไพร์
ฮะจริงเหรอ ไอ้บาร์บี้
ไปกันเถอะนะ
แล้วเค้กฉันก็เป็นหมัน อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาขอจูบหน่อยสิจ๊ะ
ได้สิ
โอ้จัสตินโอ้ฮะ เออ จัสตินนี่ไง
อีเออ ฉันชอบคนนี้
ไม่นะฉันจะเป็นแวมไพร์ เอาฉันต้องแปลงโฉมตัวเอง เริ่มจากฟันก่อนเลยพวกมันต้องขาวสะอาด ลาก่อนคราบสกปรก ฉันต้องมีลมหายใจสดชื่น ถ้าแปรงเสร็จเมื่อไหร่ฉันพร้อมจูบทันที ภารกิจสำเร็จ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ มันคือสิ่งที่ฉันคิดหรือเปล่า รายการแปลงโฉมเป็นแวมไพร์ ฉันต้องมีเขี้ยว และฉันจะทำมันขึ้นมา เพราะยังไงไม่ต้องใช้เขี้ยวจริงก็ได้ใช่ไหมล่ะ ยังอร่อยอยู่เลย นี่แหละรูปร่างที่ฉันต้องการ ใครอยากโดนกัดบ้างเอาจัสติน ไม่นะ มันติด ไม่นะ เกือบไปแล้ว มาต่อกันดีกว่า ดูดีนะเนี่ย แวมไพร์ต้องไม่มีสิว ฉันต้องกำจัดพวกมัน ฉันมีมาร์กอยู่ในกระเป๋านี่นา ใช้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก่อนนะ ฉันใช้สไลม์ได้โชคดีจัง ฉันจะยืดมันจะได้แปะลงบนหน้าได้ และตอนนี้ก็แค่รอ <laughs> เสร็จแล้ว กลิ่นแปลกๆแฮะ หน้าฉันเหมือนมะเขือเทศเลย เดี๋ยวนะ แต่งหน้าปิดมันได้นี่ ฉันมีสิ่งที่ต้องการในนี้ ทาดา เจ้านี้จะทำให้ผิวฉันซีดกว่ากระดาษแน่นอน ส่วนคนธรรมดาเขาใช้รองพื้นกัน แต่ใครบอกว่าฉันธรรมดาล่ะ จิ้ว สมบูรณ์แบบ ออร่าแวมไพร์มาแล้ว แต่เหมือนขาดอะไรสักอย่าง ตาของฉันไม่เหมือนเลย งั้นมาใส่คอนแทคเลนส์สีแดงกัน ไม่ยากหรอก โอ้ <laughs> ต้องทาอายแชโดว์ด้วย แต่พอมาคิดดู สีมันสดใสเกินไปหน่อย ถ้ากินอะไรสักหน่อยแล้วกัน โอ้สีเลอะงั้นเหรอ รู้แล้วว่าต้องทำไง ฉันจะทามันลงบนเปลือกตา แถมกินมันเป็นของว่างได้ด้วย ฉันจะใช้แบล็คเบอร์รี่เป็นอายไลเนอร์ เนิร์ดก็เป็นศิลปินได้นะ ปากฉันจืดชืดมากเลย ไม่นะ ลูกอมหมดแล้ว สงสัยต้องใช้เครื่องสำอางจริงๆ อีสกปรกจัง แต่ฉันไม่มีทางเลือก ลิปสติกสีแดงฉ่ำคือ the best จิ้ว มันเลอะเลย โอ้แบบนี้ได้อยู่นะ เลอะฝันด้วยนี่ ฉันดูเป็นไงบ้าง ผมยังกับรังนกเลย ผมที่ดูดีเหรอ ฉันควรเปลี่ยนทรงสินะ ใช่ อย่างแรกมาหวีผมกันก่อน นี่ใช้หวีขนแมวมาเหรอ อี ต่อไป สเปรย์ผม ได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ แย่กว่าเดิมอีก ต้องลองอย่างอื่นดู ลองผมแดงดีไหม อ่าฮะได้ของที่ต้องการแล้ว ฉันจะบรรจงทาทีละเส้น ไฮไลท์ผมเสร็จแล้ว ว้าว คิดว่าเป็นไงบ้าง มันก็สวยดีนะ แต่เหมือนขาดอะไรไป เดี๋ยวนะ โทษทีนะคุณกระต่าย เดี๋ยวเอามาคืน เป็น biker เหรอ ไม่ แวมไพร์ตั้งหาก เอ้ยโทษทีไกลแปลงโฉมเสร็จแล้ว ชุดยังดูเนิร์ดอยู่เลย แวมไพร์เขาไม่ใส่อะไรแบบนี้กันหรอก ได้เวลาเปลี่ยนมัน ไม่ เอาไม่เอาอ่ะ โอ้คิดอะไรออกแล้ว นี่ไง อาวุธลับของฉัน ทีนี้ลงไปเลย กลั้นหายใจนะ ฉันจะทำให้มันเป็นทะเลสีแดง รอให้มันโชกก่อน จากนั้นก็กดน้ำ สีแดงสดใสเวอร์ไม่ต้องใส่ชุดเฮยๆอีกแล้ว สำหรับขั้นตอนสุดท้าย เพิ่มความเท่เข้าไป เอ้า หนาวจังแฮะมายืมสิ่งนั้นกัน
เอ้ย
ฉันดูเหมือนแวมไพร์แล้ว <laughs> ว้าว <laughs> โอ้ย อย่างสุดท้ายเครื่องประดับ รู้แล้ว ฉันมีแหวนเก่าคร่ำครึกอยู่ตรงนี้ ถ้าฉันสามารถใส่ได้ ช่างมันเถอะ ทำอันใหม่ก็ได้ ฉันจะบีบกาวร้อนให้เป็นรูปร่างเหมือนน้ำไหล เยี่ยมเลย เพื่อให้มันดูเหมือนเลือด ทาสีแดงลงไป จากนั้นประกบปลายสองด้านเข้าด้วยกัน ทีนี้ก็ได้แหวนแล้ว น่ากลัว ฉันจะทำเพิ่มอีกวงหนึ่งด้วย สำหรับคนที่ฉันชอบ จัสติน
โอ้พระเจ้าช่วย
ฉันให้นาย โอ้ อย่ามองจะดีกว่านะจ๊ะ <laughs> ครบทุกอย่าง ขอให้ฉันโชคดี
อืม <laughs> เออฮะ
นายจำฉันได้ไหม คิมไง อยากคบกับฉันไหม ฉันทำนี้มาให้ด้วย
เธอทำแหวนเลือดให้ฉันเหรอ อ๋อ
ชอบไหมเอ่ย ชอบใช่ไหม
อีไม่
ฮะ ไง
ฉันชอบสาวหวานๆ
ไปกัน
<laughs>
ไม่อยากเชื่อเลย ฮะ เขาจะมีปาร์ตี้เหรอ ได้เลย